สวัสดีครับผม ตัวนี้เป็น ชิ้นงานที่ผมเคยทำ เอาไว้เพื่อใช้งานเองนะครับ เป็น ปืนยิงปลาไกลธรรมดาไม่มีเซฟ ก็คือเป็นงานท้ายไม้ขี้เหล็กนะครับ ก็ ปีกโรลเลอร์ครับ ยางหนึ่งเส้น ก็ ไม่มีอะไรมากครับ คือ งานตัวนี้เป็นงานที่ผม สำหรับไว้ใช้เองครับ แต่คือผมกำลังมีโครงการมีแนวทางว่าจะ มาทำ ปืนยิงปลา แบบ สำเร็จและก็ เป็น พวกท้าย ปืนยิงปลานะครับ ก็คือ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็คือ ก็ยังขาดงบประมาณขาดหลายๆอย่างก็จะพยายามทำ คิดค้น ให้มันดีกว่านี้ไปเรื่อยนะครับเผื่อ มีท่านใดสนใจก็ สอบถามทักเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับผม